ลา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 มาครบแล้ว
น้องผมกด
ไป กัน
ผมกด
เดี๋ยวแป๊บนึง
ยังใช่ไหม
ใจเย็น โอเคกูผ่านละเหลือนิก
เออได้แล้วได้แล้วเหมือนกัน
เหลืออะไรวะเหลืออะไรวะอ่ะ
ไปเลย อ้าวเพื่อนกด normal ไอ้เหี้ยร้อนเลย
ลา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  เอลพี่ติดไฟ
เดี๋ยวพี่ติดไฟอ่ะ
ไม่มีคนเลยวะนี่หาห้องให้หน่อยดิ มีห้องอื่นบ้างวะ
อยู่ห้องนี้ก่อนนะ
อยู่ห้องนี้ใช่ไหม
อย่างค้างเลย
ฮะ
เกมเด้งเกมเด้งเกมเด้ง
อ้าวใช่ปะเดี๋ยวกูจะออก
ออกเลยออกเลย
เบบี้ชาร์กว่ะ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด มาแล้วมาแล้ว
ลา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  เอลพี่ติดไฟ สัตว์เลยแม่งติดหัว
ไอ้สรุปมึงกดอะไรไปบ้างอ่ะมาคือเมื่อวาน
อะไรนะ
สรุปกดอะไรกดเกมอะไรไปบ้าง
ไม่ได้กดอะไรสักอย่างเลยกูกดมาแค่หูฟัง ที่กูถามมึงอะ
ไม่กด
ไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะเอาจริงๆนะเคอร์บี้กูยังเล่นไม่จบ Harvest Moon ก็ดู ไอ้อะไรนะ Story Season ก็ดูทรงน่าจะนานอยู่อะ กว่าจะเบื่อ เอ้อะไรนะ Disney Dreamlight ก็ยังไม่ได้เล่น เพราะว่าน่าจะได้อยู่เดือนหน้าได้อยู่อะ
เมื่อคืนกูอยู่ถึงตี 2:50กว่าแล้วกูก็หลับ แล็กแท็กติกอ่ะ
โถตี 2:50
เออ
อีกนิดเดียวเองเพื่อน
กูจำได้ล่าสุดคือ นั่นแหละตี 2:50
แล้วมึงอยู่ทำอะไร
นอนกดแท็กติกแล้วก็หลับไปเลย
กูตันแล้วแท็กติกอะไปต่อไม่ได้นะไม่รู้ทำไงดี
ไม่บางทีมึงแค่สลับตำแหน่งมันก็ผ่านเว้ย
อืมอืมอืม อะไรดีครับ
เพื่อนบอก Slark auto win ว่ะ
เออ
ไม่สลาม auto win อินิกมา auto win
อันนั้นกูก็มีนิกมามี Slark ด้วย สองตัวเลยเหี้ย ไอ้จะเล่นแมงมุมเหรอ่ะ
รอดูว่าใครยังไม่ repick วะ
กูไม่รู้กูกดแล้ว ได้เทอร์เลอร์เบดมา
Repick please
นี่
ดิแรปเตอร์
รอดูอยู่ว่ามันจะเล่นอะไร กูให้30 วิ เล่นแรปเตอร์ไว้ ให้เล่นอะไร
อ่าใจจริงอยากเล่นมังกี้นะ
แต่ใจไม่จริงอ่ะ อ้าวกูช็อกเลย
Slark ไปดิครับ
แป๊บนึงนะ
Slark ไปดิครับ auto win ครับ
กูชอบอ่ะ เพื่อนไม่เล่นแมงมุมอ่ะ
ไหน ดูจากเกมแล้วไม่น่าเล่น
อือหือ
อันเนี้ยไม่น่าเล่นของจริงเลยสัตว์
Prepare for battle.
อะไรมาแพ้วะ
Don't get caught.
ที่ไทย คือตอนเย็นที่กูเล่นกับปายอ่ะแม่งมีสแนปไฟตัวหนึ่งอ่ะแล้วตัวซับสแนปไฟสี่ตัว เอาไม่ลงไอ้เหี้ย
อืม
I wreck any undersea cable I get my hands on.
เครื่องเดียวมีไหน รีเฟรชเชอร์ ไอ้เหี้ย
กูบอกก่อนนะกูเมาแล้วนะ
Yeah.
เอ้ยหลุดเลยว่ะ
โดนเจมสันไปสองกลม
มันพูดทีเดียวอ่ะ
ใช่เบาเบาจริงอ่ะไม่เบา
ของกลมเลยเหรอ่ะกินคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
ก็เฮียแล้ว เฮ้ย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 มันมาว่ะมันมาว่ะเจอเหยื่อว่ะเจอเหยื่อว่ะเจอเหยื่อว่ะ
มัน
ไปดิครับ ไปดิครับ ไปดิครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะกูงง
ไอ้เฮียไม่กูเฮียอีกแล้วเหรอ
เรื่อง
Invisibility!
อยากได้ไม้ชัดๆป่ะเดี๋ยวจัดให้ แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยใจเย็นดิ
แป๊บหนึ่ง มา ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้น
กูเอามาใกล้ๆกูละ
ดีขึ้น เออไม่
เออมาดูดิมาดูดิ
That's right.
ไปแล้วเพื่อนกูไปแล้ว
Hiya.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Yeah.
You're welcome.
เออซ่าก็แค่ชื่อขนมว่ะไป
เฮ้ยมันหลบกูว่ะ
ไปกูกด
โดนเชื่อมว่ะ
โอ้เดี๋ยวขอโทษโอ้ยเชี่ยโอ้โห ขอโทษครับขอโทษครับไปละไปละไปละ เอ้าอะไรวะ
ไอ้เหี้ยใจเย็นดิ
อ๋อซ่าหาย นี่เหี้ยเต้นไปหนึ่งที
You sure?
กูโดนไอ้นี่อยู่แล้วเนี่ย
Now you're talking.
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ดีนายไปเฮ้ยที่นี่มันห้าวอะไรกันนะ ถือคลิปก่อนถือคลิปก่อน ถือคลิปก่อน โอเคแตก
เหี้ยอะไรเนี่ย ดีนะกู แก้
Worst day fishing is still better than the best day of being dead.
ดิสเปลด้วยเหรอ
เออ
Good.
มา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  ออกอะไรเดี๋ยววะ
This way.
อินวอล์กน่าจะต้องออกเบรกรอบนี้ มีไทฮันเตอร์มีไทนี่
Oh, that hurt. Over.
เฮ้ยทำไมมันรักกูจังวะไอ้สัส
ไอ้สัตว์เอ้ยกูจะปาหอกหลายรอบแล้วเนี่ยไม่ได้ปา
Don't mind if I do. Nice one.
โอ้ยแตกอีกแล้ว
มึงมึงเยี่ยมึงเป็นตลากับเพื่อน
อ้าวเฮียรออีกละ
ลืมไปว่าไม่มีตีนเขียวไอ้สัส
มันหกตอน
It's never dark enough.
เออมามามา มา
อ้าวเฮีย
ใครไม่มาแต่มามาวะ
Yeah.
อันติกูมาละอันติมาละ
Right through here.
เอ๋สวย
Gotcha. Yeah. Oh, that hurt.
โอ้โอ้แม่งรักกูอ่ะแม่งรักกู
Right.
รีเจนแป๊บ
เออกูไม่ปักวอร์ด
This way.
เอาไปเล่นมาวะอันนี้เล่นอะไรวะ
อ่ะ
อ๋อ
มีไหน
ไปเลย
เอาไอ้เหี้ยไปดันมันทำไมอะ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูแตกเลยไอ้เหี้ย
Let me out of here. Back from the maelstrom. Now my shiv is nice and sharp. Good.
มาแล้ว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  โอ้ยโอ้ยแรปเตอร์
เฮ้ย กันตี
I got this one.
เอ้า โอ้โหเหี้ย
มึงใจเย็น ตัวเบิร์ดมึงตั้งกี่ตัวไอ้เหี้ยพูกไปละกลางดงเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เน้นเข้า
The light hurts my eyes.
ร่วม ไม่เน้นฆ่า
เอาเลยเอาเลย
ไอสัตว์ คอมเดียวคอมโบเดียวแตกเลยว่ะ
Grief for madness. <laughs>
รุนเกิด
Go on.
เก็บรุน
Not ready. Now you're talking.
รู้จักการเบ็ดป่ะครับเบ็ดขั้นยอดนะเอาให้ดู
Illusion.
อ้าว
Over here.
เพื่อนกูฮิวจริงเลยวะ
Go on. All part of the plan. Right.
ไทยมึงใจเย็นนะไทย
ไม่มีบิงก่อน
Nice one.
โดดไปหนึ่งที
Careful.
นี่แม่งรักกูอ่ะ เฮ้ยดีเจนแป๊บไทนี่มาว่ะ
Come on.
เฮ้ยขอ เอาเฮีย
I'll be out of this mess in. You're mine now.
เออสลัด
โดนไปดิไอ้ที่
ไม่ใช่สลัดนี่หว่าเชี่ยเออซ่า
แต่ลาคือมึงไม่ใช่เหรอ
Caught.
เพื่อนกูไหววะนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Right.
โอ้ให้อีกตัว
ไปดิสัตว์
อ้าว
เอา
Not yet.
เอา รีเจนแป๊บรีเจนแป๊บ
Good.
ก็ไม่กูดังไปปะวะ เบาหน่อยแล้วกัน
ไม่
That's right.
กำลังดีกำลังดี
ไม่มึงไม่ดังหรอกมึงเนี่ยดัง
โอเค
Go.
เดี๋ยวเป็น damage อ่ะเอาเลย
Right. Double damage.
ศูนย์นนท์
ว่าจะได้หนึ่งศพไหมสักศพหนึ่ง
อ๋อ
เออข้างบนเหรอ
ไอสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
ทำไมมึงไม่ร้องวะ มึงร้องดังๆหน่อยดิ
ไม่มันไอ้นี่ มันมีเซนที่ไง เฮ้ยกูไม่รู้เมื่อกี้เก็บรูน
Gotcha! Double kill!
ได้ชัตเตอร์เบิร์ดแล้ว
เอ้ยกูฮิวไม่ได้ เอ้ย
บอกเลย auto win มึงเล่นไงก็ได้ก็ auto win โอเคได้ของแล้ว
แตก
ไอ้เหี้ยมึนหัวว่ะ
เฮ้ย ใจเย็นก่อนนะ
Respawn and die. Over here. Right.
มันเซนที่ป่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเหยื่อเจอเหยื่อเจอเหยื่อ
I'm under attack.
หมายถึงมันเป็นเหยื่อ
กูเนี่ยแหละไอ้สัตว์
อ้าวเฮีย
เหี้ยมันเอ็กโค
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
Right through here. All part of the plan.
มันเป็นที่ป่ะวะอันนี้ไงว่าตัวบักเอ
Fish fingers. Careful.
เฮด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 
As if I wasn't slippery enough already. Yeah.
มีคนจะบวกแล้ว
This way.
ว่ามีเซนที่ปะน่าจะมีแหละไอ้เหี้ยดูทรงแล้ว
Now you're talking.
นี่ไง
จ้า
อ้าว
มันตายเร็วไปอ่ะเพื่อน
ขอแค่ได้ร่วมไฟกูก็พอใจละเอาสแต็กกัน
อ้าวไอ้เฮีย
ไปเอามันดิอย่าหนีอย่าหนี
Don't get caught.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปดิไอ้สัตว์ไปดิไปดิโจ
อะไรใครมาวะงง โอ้เจ็บจังเลยเนี่ย
Yeah. Oh,
เฮ้ยเฮ้ยมีคนโดนมีคนโดนมีคนโดน
เฮ้ยขวาโดนขวาโดน
เฮ้ยสแนปไฟวินวอล์ก
เฮ้ยถามจริง มาเบรกกูเหรอ
ไอ้สัส
ไม่มีใครเบรกมึงอยู่หรอกเพื่อนตอนเนี้ย
อ้าว
Killing spree!
เออของดี
Go on. That's right.
นี่แม่งโกงว่ะ
อะไรวะ
ของนี้แม่งโกงเดียว
Sure.
จะแตกแล้วป้อมแตกแล้วไม่มีอะไรมาหยุดยั้งไป ไป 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 ไปไอสัตว์ดันไม่เฉยเลย โอ้โหโอเคโอเคโอเคละ เอาเหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูคิดไม่ถูกเลยว่ะ ฆ่าเด็กมันฆ่าเด็กมัน ไอ้เหี้ยป้อมแม่งไปอย่างไว easy ปะเนี่ย easy ปะเนี่ย
เหี้ย
เออกูของจริงว่ะ
แล้วไปแล้วไปแล้วไทนี่มาแล้ว โดดไปดิโอ๊ยไอ้สัตว์ โอ้ ขนมวะขนมวะ
ขอบคุณครับ
โอเค
อ๋อ
ขอไปตั้งหลักก่อนมันมี sentry มันมี sentry
ด้วยครับ
อ๋อแม่งดักกูอยู่นี่หว่า
Double kill!
มันมี sentry ป่ะตรงเนี้ย
This is going
เดี๋ยวมันมี sentry
Anywhere.
น้ำบน
This way.
ดูตลาดเขาดิ เฮ้ยโฮไลซอน
ไหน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 
อยู่ที่สปายมั้ง แล้วมันมีเบอร์เข้าไปแล้ว
โยนไปแล้ว อ้าวเฮียผิด
Double kill! Not today!
I see. Don't
ตรงนี้มี sentry
The enemy's middle barracks have fallen. The enemy's middle barracks
ต่อ
ไอ้ที่ว่าหลอกมียิงเขียวอ่ะ
Leave them high and dry.
มีคนเข้าไปแล้ว
I gotcha.
แตก เอ่อ ของโนริฟลาย โนริฟลายโอเค
เข้าไปแจกทีละตัวไปเราไปเนี่ย
Escaping death is easy when you've broken out of Dark Reef.
เนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Fishing. Right.
เจลเหรอดิเจลเหรอไม่เป็นปัญหาครับไม่เป็นปัญหา
เฮ้ย
Killing spree! Triple kill!
ก็ได้บอกไปเลยดีได้บอกไปเลยดี
เอ้าเฮียโดนแล้ววะ อ๋อไอสัตว์โดนเชื่อมไอ้เฮีย
You're mine now.
โอเคขอโทษขอโทษไปแล้ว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 
อยู่อยู่อยู่ เดินมาดิเดินมาดิ
Now you're
เอาแม่งวะ อ้าวเฮียกู
เฮ้ย อาตีไม่มา
เอ้า
More like it. Don't get
กูโดนเจ็บขนาดนี้เลยเหรอ
I like it.
ความเฮี้ยของสลาครับ
จริงวะ นี่คือสุดจริง
ออกสุดสุดหรือไม่สุดแล้วแรกออกเกม คิดว่าไง ไปมาเร็ว
ได้ยันบ่อ
อยากซื้อของเฮ้ยโฮไลซอน
ซ่อนอีกแล้วอ่ะ
ได้แล้ว
มันไม่เด็บแล้วอ่ะ มันไม่สนุกกับเราเหรอ
<laughs> สมควรเลยเงี้ย
เฮ้ยมันปอตาปวด
Mid tower down.
The air's so thick I'm choking on it.
มัน ยัง สะกิดมึงอยู่อ่ะ เอาไงวะ
That's right.
มันจะเอาไงวะ
เอาเฮ้ยมีคนตก เอาสัตว์ตกกูเอง
เอง ถอยถอยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วถอย กูมาจดชื่อมั้งเนี่ย
Over here.
ชื่อเลยวะ
ชื่อ
Right.
7 8
ตัวเหี้ยจริงอ่ะพวกเราอะ
5เอาแตก
Suns over the Voyage. Radiant win.
สุดจัดว่ะ
เฮ้ยบอกแล้ว auto win นี่
easy ปะเนี่ย เพื่อนกูบอก
ถ้าไม่มีลิเกียนะ
<laughs>
ก็มี
เฮ้ยเหมือนไม่ได้เล่นเลยว่ะ
เยเคว่ะ
เท่ เล่นเลย
มึงเมาเปล่าเออเหมือนไม่ได้เล่น
เมาอ่ะไว้ตัดคลิปก่อน